ห้าวิธีในการเขียนหนังสือให้ถูกต้อง หนึ่ง ใช้กระดาษ อืม ชาร์จหน้า ชาร์จหน้าจะแบต เขียนได้ ขั้นที่สอง อันนี้อาจจะเขียนอะไร ใช้ไม่ได้ผล ขั้นที่สาม เขียนไม่ได้สักที เออ เออ เย้ ขั้นที่สาม เดี๋ยวว่า เขียนให้หน่อย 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 อืม โอ้ ลืมไปนี่หว่า แค่ใช้ดินสอเขียน จบ